คันขาแล้วใคร
โอ้โหมืดตรงนี้ เออเดี๋ยวนะ ทางโน้นเสร็จยัง
เป็นวิดีโอตัวเอง
อันนี้เป็นอะไรอะคะ เป็น
หมูตุ๋นครับหมูตุ๋น
อ๋อหมูตุ๋น อีกอีกอันนึงเป็น
เป็นเนื้อตุ๋นครับเนื้อตุ๋น
อ๋อเป็นเนื้อตุ๋นใช่ไหมคะ
ครับ ที่นุ่มของวัว นะครับมีสองชิ้น ในในหนึ่งตัว
เอ่อเนื้อเนื้อตุ๋นของเรานี่ลักษณะ
แอบถ่ายเตาฟืนตรงนี้
นี่เนี่ย
อ่าอ่า
ช้อนมาให้ไหมพี่
เอามาคนให้เขามาลองคน
อืมอย่างเงี้ยเดี๋ยว เลย
คนคนคนแต่เราไม่ใส่
นี่เราทำไทยรัฐเลยฮะ
ครับ
ปูเต็มกระมัง
แต่งอยู่แล้วอืม
อืม ฝีมืออยู่แล้วเนาะ เต็มกระช้อนดิ นี่เราทำไทยรัฐเลยฮะ
ครับ
มามาให้แป๊บนึงนะ
อย่างน้อยก็สามชั่วโมงส่วนเอ็นก็จะถ้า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 เป็นเอ็นนี่ก็จะสามชั่วโมงขึ้นครับ
ลูกไปโรงเรียนไปได้ แต่ถ้าที่ต่างจังหวัดก็พ่อไปคนเดียว
ขึ้นมา
อืม อ๋อมันเด้งขึ้นมาเลยเนาะ หมดยัง
หมดแล้ว
อ๋อ
วันนั้นไปเจอที่ไหนนะร้านพี่แอนป่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อร่อยจริงนะเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยนะ
เนื้อแต่แยกฝั่งให้นะคะสำหรับคนไม่ทานร่วมกัน
ไม่ได้
วันกันนั้นนะ ของเล่นมุมของเล่นเด็ก
ผู้ใหญ่มาอยากจะร้องเพลงกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ไปร้องเพลงนะอาจารย์
ได้ร้องเพลงได้ เครื่องราดแม่ด้วยเครื่องราด
อยากได้เพิ่มไหมเรามีขายนะ
เอามาให้ดูก่อนสิ แล้วก็ถ่าย
ขอน้ำซุปถ้วยหนึ่ง
ชะลอชะลอแล้วก็เลยทั้งนั้น
ที่เป็นเจดี
อ๋อ
เจดีห้าเหลี่ยมสามสามองค์อ่ะ
เออ ยัง
สิบโมง
ปวดสิบโมงเหรอ
ยะ
เอาเอานี่ก่อน
ยะเอานี่ไป
ไม่ต้องไม่ต้องเขายังไม่มีคนสั่งยังไม่ต้องย่าง นู่นอยู่ใน
อ๋อไม่
ไม่
ตู้ไม่ต้อง
หนูนึกว่าจะถ่ายด้วย
ยากได้
เครื่องราดแม่ด้วย
อยากได้เพิ่มไหมเรามีขายนะ
เอามาให้ดูก่อนสิ